ชู มีเรื่องอยากถามหน่อยนะ shooter ของตำรวจ กับ sniper ของทหารด้านเทคนิคการซุ่มยิงใครเหนือกว่ากันเหรอ
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะ
เฮ้
ถ้าในระยะ100 เมตรแล้วก็ต้องเป็น shooter ของตำรวจ แต่เป็นเรื่องความแม่นยำในการซุ่มยิงแล้วก็มือซุ่มยิงของตำรวจจะแม่นกว่านะ
งั้นเหรอ
ใช่ เพราะการซุ่มยิงที่ตำรวจใช้มักจะเป็นคดีที่มีตัวประกัน ในกรณีนี้มือซุ่มยิงจะพยายามทำให้คนร้ายหยุดการเคลื่อนไหวในพริบตา จึงต้องการการเล็งยิงที่เฉียบขาดและแม่นยำ ถ้ากระสุนนัดเดียวจำเป็นต้องจัดการมนุษย์ให้ตายคาที่ได้โดยไม่ทันได้ยิงตอบโต้ จุดที่จะยิงก็มีแค่จุดเดียว
หัวสมอง
ใช่แล้วล่ะ จุดอื่นนอกเหนือจากนั้น ถึงจะยิงโดนหัวใจก็ตามที มันก็ยังสามารถสู้ต่อได้อีก10 วินาที ระหว่างนั้นตัวประกัน และตำรวจคนอื่นๆ ก็อาจจะได้รับอันตรายได้
แต่ว่าจะเล็งยิงตรงไหนล่ะ
ก็คงจะเป็นด้านที่หันหน้าเข้าหา เล็งตรงปลายจมูกเลย เป็นไง ทำได้ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ตราบใดที่ฉันยังอยู่ ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้นหรอก ไม่ยอมเด็ดขาด